สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Lover ไพ่ The Lover นั้นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน จะมีเรื่องให้ยุ่งยากลำบากใจ หรือว่าจะมีเรื่องที่ทุกข์ใจนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรดี มีลักษณะคล้ายๆกับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 มันจะมีสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีพฤษภให้ตัวท่านเองนั้นลำบากใจ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเรื่องอะไรดีนะครับ บางทีมันจะมีเหตุการณ์อยู่2อย่างที่ทำให้ตัวท่านเองนั้น ยุ่งยากลำบากใจจริงๆ รักพี่เสียดายน้องในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Lover นั้นยังหมายความว่าให้ระวังว่าความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้านั่นเองนะครับ ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่าน อาจจะเกิดขึ้นกับคู่หรือว่าแฟนของท่านก็ได้ในลักษณะแบบนี้ อย่างเช่นบางทีบางท่านนั้นมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตทำให้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะหวั่นไหวเป็นอย่างยิ่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ชาวราศีพฤษภครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถามว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้างนะครับ นี่คือไพ่สี่ไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีเป็นเรื่องของการงานไพ่สี่ไม้เท้านี่นะครับบางทีบางท่านที่มีความฝันอยากจะมีอาชีพอิสระอยากจะทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่เป็นธุรกิจของตัวเองการงานของตัวเองในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มลงมือทำนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่สี่ไม้เท้านี่บางทีอาจจะเริ่มต้นจากการงานเล็กๆธุรกิจเล็กๆก่อนนะครับหรือบางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะทำควบคู่ไปกับงานประจำพอสักพักหนึ่งนะครับอาชีพอิสระหรือว่างานสำรองที่เราทำนั้นมันเข้มแข็งพอมันมีรายได้พอตัวท่านเองนั้นก็กระโดดออกมาทำธุรกิจส่วนตัวทำการงานของตัวเองอย่างเต็มที่เต็มกำลังในลักษณะแบบนี้ก็ได้ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังแล้วตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับมีไพ่การงานอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภทั้งชายและหญิงนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆสามารถที่จะปรับตัวกับเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับหลายๆท่านเป็นคนที่ชอบติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็คอยปรับตัวเองไปตามกับเหตุการณ์ของบ้านเมืองเหตุการณ์ของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นจึงไม่แปลกใจผู้ที่เกิดราศีพฤษภหลายๆท่านนี่นะครับแม้จะมีอายุเยอะแต่ก็เป็นคนที่เข้าใจหรือว่าใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ King of Wands ยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นหลายๆคนเป็นคนที่พูดดีพูดเก่งเป็นคนที่พูดจาดีการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายหรือว่าตัวท่านเองนั้นจะต้องไปเจรจาเรื่องงานในช่วงปากแรกของเดือนพฤศจิกายนจะประสบความสำเร็จอย่างใจหมายนั่นเองนะครับไพ่ King of Wands ยังหมายความว่าดวงการงานของท่านมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานคนที่ทำงานรับราชการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาในภาคเอกชนคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองก็จะดีขึ้นมากๆการเงินการขายของท่านนั้นจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับขายดียิ่งขึ้นแน่นอนนะครับเมื่อยอดขายดีผลกำไรการเงินต่างๆนั้นก็จะดีตามไปด้วยเพราะว่าเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนพฤศจิกายนเข้ามาสู่ในช่วงของไฮซีซั่นเต็มตัวแล้วการค้าการขายการท่องเที่ยวผู้คนเดินทางไปมาหาสู่ผู้คนจะใช้เงินเยอะมากขึ้นจะส่งผลดีต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่2นี่คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool เนี่ยนะฮะก็หมายความว่าธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนั้นจะกลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้นพอหมดฝนต้นหนาวนี่นะครับแน่นอนนะฮะการท่องเที่ยวนั้นก็จะคึกคักมากยิ่งขึ้นการไปท่องเที่ยวยังแหล่งธรรมชาติขึ้นเขาขึ้นดอยเป็นที่นิยมอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเช่นทำงานบริษัททัวร์หรือว่ารับจัดทัวร์ท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับเป็นไกด์นะฮะเป็นมัคคุเทศก์ และก็คนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์ให้บริการเกี่ยวกับพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆธุรกิจการค้าการขายด้านนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่6ดาบนะครับไพ่6ดาบนั้นก็หมายความว่าอาชีพการงานอีกแขนงหนึ่งที่จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำนั่นเองนะครับเช่นขายพวกน้ำดื่มนะฮะน้ำแข็งต่างๆรวมไปถึงพวกร้านเหล้านี่นะครับผมต้องมีน้ำต้องมีโซดาอะไรประมาณนี้หรือว่าคนที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มกาแฟน้ำหวานอันนี้ดีมากๆเลยนะครับผมไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังแหล่งธรรมชาติยังแหล่งน้ำก็ได้เช่นไปทะเลหรือว่าไปทานอาหารริมแม่น้ำไปนั่งเรือทานอาหารในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับจะได้มีโอกาสรีแลกซ์จะมีโอกาสไปพักผ่อนนะฮะบางทีบางท่านนั้นจะหาโอกาสนะครับลาพักร้อนหลายๆวันในลักษณะแบบนี้ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวไปท่องเที่ยวกับคนรักก็ได้นั่นเองนะครับส่วนผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางท่านที่มีไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่6ดาบนี่นะครับก็หมายถึงตกงานว่างงานบางท่านนั้นก็เลยมาประกอบธุรกิจการค้าการขายของตัวเองทำอาชีพอิสระในลักษณะแบบนี้ส่วนบางท่านพอตกงานว่างงานถ้ามีไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้งานใหม่นั่นเองนะครับในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Justice ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดวงการงานที่ดีโชคลาภทางด้านของการงานคนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำธุรกิจการค้าการขายก็จะดีขึ้นมากๆคนที่ทำงานรับราชการนี่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆถ้าว่ามีไพ่ใบนี้หรือว่าการงานใดๆที่จะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเยอะๆจะประสบความสำเร็จมากๆเช่นคนที่ทำงานรับราชการที่อยู่ในหน่วยงานราชการกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาหรือว่าจะทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ในลักษณะแบบนี้จะดีมากๆคนที่ต้องทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดรอบคอบเยอะๆนี่นะครับเช่นคนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขเช่นการเงินบัญชีหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบการวางโครงข่ายไอทีทั้งหลายนะครับฝ่าย HR ฝ่ายบุคคลงานด้านนี้ก็จะดีมากๆไพ่ Justice ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปากแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะได้มีโอกาสไปติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆนั่นเองนะครับบางทีบางท่านไพ่ใบนี้อาจจะเป็นด้านไม่ดีอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับพวกกฎหมายคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลการยื่นฟ้องในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องแต่ถ้าเป็นเรื่องของคดีความถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีโอกาสชนะคดีความนั่นเองนะครับแต่ถ้ามีไพ่ Justice อีกความหมายหนึ่งก็หมายความว่า ชาวราศีพฤษภครับ การที่ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจกระทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายน ขอให้จงละเอียดรอบคอบ คิดให้เยอะคิดให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมพูดไปนะฮะว่าไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่นะฮะก็หมายความว่าจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ที่ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น จะยุ่งยากลำบากใจพอสมควรในการตัดสินใจ ฉะนั้นตัวท่านเองต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ ต้องใช้ข้อมูลนะครับ เมื่อตัวท่านเองนั้นได้ข้อมูลที่ดี จงกล้าตัดสินใจ การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้ บางทีมันอาจจะยุ่งยากลำบากใจหรือว่าบางทีมันอาจจะเจ็บ แต่ว่ามันจะจบระยะยาวแล้วจะส่งผลด้านดีด้านบวก ต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้นตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบ แล้วก็มีไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภทั้งชายและหญิงนั้น เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นคนที่กล้าในการตัดสินใจนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่9ถ้วย ไพ่9ถ้วยถ้าเป็นเรื่องของการงานที่จะดีอีกด้านหนึ่งของผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือ การงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของพวกของกินเนี่ยจะดีนะครับ เช่นเปิดพวกร้านอาหารต่างๆนะฮะ ร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าจะเป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เป็นต้น ขายเกี่ยวกับพวกของกินของใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง มีร้านโชห่วยนะครับ มีร้านขายของชำ มีซูเปอร์มาร์เก็ต คนที่ค้าขายเกี่ยวกับด้านนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Justice ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ไพ่ Justice นั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ ด้านบนนั้นจะเป็นรูปของเทวดาเป่าแตร ด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพ ชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้น เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ บางทีบางท่านตกงานมานาน จะมีโอกาสได้งานใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ส่วนบางทีบางท่านนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเข้ามายาวนาน มีโอกาสที่จะเริ่มธุรกิจกิจการของตัวเอง มีโอกาสที่จะทำอาชีพอิสระในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าไพ่ Judgment นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวก ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ดวงชะตาของท่านนั้นตามที่ผมได้พูดไปว่าเป็นดวงชะตาชีวิตของท่านเหมือนกับว่าตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จ ขอให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนั้น จงขยันหมั่นเพียรเอาจริงเอาจัง แล้วตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่9เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่9เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์ก้อนโตมากๆนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภเช่นทำธุรกิจทำมาค้าขายก็มีโอกาสที่จะมีลูกฟลุกได้ออเดอร์ใหญ่ๆและมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภท่านใดที่วางแผนจะซื้อรถซื้อบ้านอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านก็จะได้รับการอนุมัติดวงชะตานี้จะได้เงินสดก้อนใหญ่ดวงชะตานี้จะได้รถคันใหม่ดวงชะตานี้จะได้บ้านหลังใหญ่นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภดวงการเงินของท่านนั้นบอกได้เลยนะครับว่าปังมากๆจะมีโชคมีลาภทางการเงินครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วก็มีไพ่ The Fool นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ The Fool นั้นหมายถึงคนที่มีเสน่ห์คนเจ้าชู้นั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับมันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าตัวท่านเองนั้นจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้ามีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วตัวท่านเองนั้นจะยุ่งยากลำบากใจตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกใครในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับว่ารักพี่เสียดายน้องนั่นเองนะครับคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่8ไพ่เก้าถ้วยก็หมายถึงรักซ้อนได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชายก็มีโอกาสจะเกิดรักซ้อนนะฮะแม้กระทั่งความรักของคนรักเพศเดียวกันหญิงคบหญิงชายคบชายก็ให้ดูแลใจกันให้ดีเพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าได้ด้วยนะครับส่วนอีกความหมายหนึ่งของไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคุณผู้หญิงชาวราศีพฤษภท่านใดที่เป็นม่ายมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งมีโอกาสที่จะได้เจอคู่เจอแฟนเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะอย่างนี้เป็นต้นอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอย่างนี้ก็ได้ส่วนไพ่ Judgment นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่5ไพ่ Judgment นั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักมันหมายความว่ามันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนนั่นเองนะครับอยู่ดีๆตัวท่านเองนั้นก็อาจจะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของท่านมีโอกาสที่จะคุยกันแล้วคลิกกันถูกอกถูกใจกันมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อระยะยาวแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นโสดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาว่าตัวท่านเองนั้นไม่ได้โสดให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าแล้วก็จะนำมาซึ่งปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจความไม่สบายใจความลำบากใจและถ้าหากว่ารุนแรงมากๆมีโอกาสที่ความรักของท่านนั้นจะร้าวฉานได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงปักแรกของเดือนพฤศจิกายนโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับที่จะนำไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ